เสียงภายในของตัวเรานะคะเป็นเรดาร์นะคะที่กำหนด วิถีชีวิตเราอย่างแม่นยำที่สุด ใช้คำว่าแม่นยำที่สุดนะคะมากกว่าในเรื่องราว GPS หรือแผนที่นะคะใดๆทั้งสิ้น แต่นี่คือความรู้สึกเราเนี่ยจะเป็นแผนที่ชีวิตนะคะกำหนดทิศทางชีวิตเราไปในตามที่เราต้องการและปรารถนาอย่างแท้จริง แบบชนิดที่ว่าเป็นตัวของตัวเองอย่างมากที่สุดนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่านะคะเราเป็นอะไร เราจงต้องถามใจตัวเราเองคำว่าเป็นอะไรนั่นหมายความว่าเราต้องการนะคะแสดงออกหรือสร้างสรรค์สิ่งใดในชีวิตของเราเพื่อประจักษ์กับโลกใบนี้นะคะ เอกลักษณ์สำคัญของตัวเรานี่แหละนะคะเป็นสิ่งที่เราไม่เหมือนใคร ซึ่งเราจะไปเปรียบเทียบหรือจะไปมองไอดอลนะคะจากที่ไหนก็จะไม่ใช่ตัวเราอย่างแท้จริง แต่ทำเป็นการนำมาเป็นไอเดียหรือกระบวนการในการที่จะเดินทางไปแบบเขาได้ แต่สุดท้ายกระบวนการสร้างสรรค์และการแสดงออกเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบเราอย่างแท้จริง คือแบบเราที่เป็นของเราเท่านั้นนะคะ เราทุกคนเนี่ยมีแม่แบบนะคะที่เป็นพิมพ์เขียวมาโดยเฉพาะของเรากันทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นลายนิ้วมือนะคะลายลิ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องราวของ DNA อะไรต่างๆ มันจะเป็นเรื่องราวของความเป็นเฉพาะตัวของเราแต่ละคนนี่คือความเป็นเอกลักษณ์ อันโดดเด่นของแต่ละคนในจำนวน 8,000 กว่าล้านคนบนโลกใบนี้ เข้าใจไหมคะ แล้วนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความรู้สึกที่ไม่สบายใจนะคะจงถามกับใจตัวเองแบบตรงๆว่า ทำไมถึงเกิดความไม่สบายใจนะคะเป็นเรื่องราวของการตั้งคำถามต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้ใจของเราสบายขึ้น ให้ส่งสัญลักษณ์มาอย่างง่ายๆ หรือส่งคำตอบ หรือส่งแนวทางที่จะแก้ไขมาอย่างง่ายๆ ให้เราได้แก้ไขและปรับปรุง หรือถ้านะคะมีความรู้สึกว่าเราเปลี่ยนชีวิตไปในรูปแบบที่เดินไปข้างหน้านะคะจนมาถึงนะคะในจุดที่ จุดในการเปลี่ยนแปลงจนมองไม่เห็นนะคะเขาเรียกว่าชีวิตเบื้องหลังเป็นที่เรียบร้อยคือเปลี่ยนแปลงไปแต่ยังไปไม่สุดๆนะคะมีอย่างเดียวก็คือต้องหยุดก่อนแล้วก็ทำการขอโทษนะคะคุณฟังไม่ผิดอีกคือทำการขอโทษกับเรื่องที่เราเข้าใจผิดในอดีตที่ผ่านมา จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามขออภัยให้กับตัวเราเสีย คือตัวเรานี่แหละขออภัยกับตัวเรานะคะเพราะตัวเราเนี่ยมีทั้งจิตสำนึกจิตเหนือสำนึกและร่างกายของเราเนี่ยเขาเป็นจิตไร้สำนึกนะคะที่เขาทำตาม ความปรารถนาของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของเราที่สั่งกันและจิตสำนึกก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ตื่นนะคะจิตผู้สั่งการเนี่ยที่ยังไม่ตื่นเนี่ยนะคะก็จะใช้คำศัพท์คำด่าคำสบถคำสาปแช่งนะคะ หวังว่าจะสาปแช่งคนอื่นแต่สุดท้ายก็กลายเป็นนะคะผู้ใดที่พ่นอะไรออกจากปากมาผู้นั้นจะเป็นผู้ได้รับกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกสลักเข้าไปในดวงจิตดวงใจเราถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ขอโทษขออภัยกับตัวเราเองเสียนะคะในทุกๆความทรงจำทุกๆการบันทึกจารึกไว้กับนะคะในเรื่องของชีวิตเราตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันสิ่งใดที่ทำผิดพลาดพลั้งไปนะคะก่อนที่จะขออภัยผู้อื่นมาขออภัยตัวเองกลับย้อนกลับมาขออภัยตัวเองนะคะแล้วนับจากวันนี้เป็นต้นไปการตื่นรู้การเข้าใจนะคะว่าตัวเองเป็นต้นตอของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของตัวเองนะคะขอโอกาสในการที่จะใช้พลังงานดีๆเพื่อที่จะทำให้ชีวิตนะคะเดินไปในทางที่ถูกต้องตามครรลองคองธรรมกลับไปสู่ความบริสุทธิ์สดใสสิ่งใดที่หมองไหม้ก็จงนะคะชำระล้างออกไปเสียบัดเดี๋ยวนี้ได้เวลาการตื่นของฉันเรียบร้อยแล้วจิตสำนึกจงสั่งไปเลยว่าขอให้มีชีวิตที่มีความสุขเจริญรุ่งเรืองเพราะฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะ